ทานบารมีนะ กรณีผู้ให้ทานนะซึ่งมีอยู่สองหัวข้อนะที่จะลองเจาะลึกลงไปก็คือเจตนานะ เจตนา การให้ทานเจตนาของผู้ให้ทานนะครับกิริยาของผู้ให้ทานนะ เอ่อเจตนาเนี่ยมันก็มาจากเอ่อมันก็จริยธรรมอ่ะมันมันก็มันเป็นเรื่องของของจิตอ่ะที่ลงไป ซึ่งก็จะเอ่อขอเพิ่มหน่อยก็คือเรื่องของเอ่อคำว่าบารมีเนี่ยมันก็มันเป็นถ้าเป็นภาษาที่เป็นภาษาไทยเรียกว่าพรหม พรหมเนี่ยเหมือนกับพรหมเนี่ยปรมะเนี่ยปรมะนะแปลว่าพรหมหรือว่าเอ่อ เป็นเขาเรียกว่าพรหมจรรย์นะคือพรหมจริยาเนี่ยอย่างนี้นะความหมายเป็นอย่างนี้นะอ่านี่คือตัวเจตนาซึ่งจะขยายตัวนี้ละเอียดหน่อยนะส่วนตัวกิริยาการให้ทานเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นการให้ทานด้วยความนอบน้อมหรือให้ทานด้วยมือหรือว่าการยกให้เช่นการประเคนเนี่ยอย่างเอามาทำตอนนี้นะ <laughs> เอามาทำสาธยายกันเป็นเรื่องการประเคนการทำเป็นประเพณีวัฒนธรรมกันไปนะซึ่งอันนี้จะไปขยายใน มงคลสามสิบแปดแล้วกันนะส่วนเรื่องของที่จะขยายในตอนนี้เนี่ยก็จะคือเรื่องของ ทานบารมีที่ผู้ให้ทานนี่มีเจตนา แล้วก็จะ คือเจตนามันมันเป็นยังไงถ้าเราไม่เจตนาให้ทาน อ่าไม่เจตนาให้ทานแล้วเราให้ทานโดยไป เอ่อให้ไม่หวังผลให้ไปด้วยความอิจฉาอะไรพวกนี้มันจะอยู่ภายใต้เอ่อคือเรียกว่าเปรตวิสัยไอ้นรกทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าผู้ที่จะให้ทานเนี่ย มันจะอยู่ที่ความตั้งใจ นะคือเจตนาเนี่ย เจตนาของผู้ให้ทานเป็นสำคัญนะการให้ทานเนี่ยการให้ทานผู้ให้ทานเนี่ยมีเจตนาสำคัญส่วนกิริยาให้ทานหรือวัตถุให้ทานเนี่ยจะเล่าให้ฟังใน อี พี ต่อไป เอาอันดับแรกก่อน ให้ทานเนี่ยด้วยหวังผลเนี่ยอย่างเช่นที่พวกเราไป <laughs> บนบานศาลกล่าวอะไรต่างๆเนี่ยไปเอา ข้าวดำข้าวอะไรหรือการให้ทานหรือว่าการทานอุทิศอะไรก็แล้วแต่ การอุทิศไปให้ผู้ญาติแต่พี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรต่างๆเนี่ยมันมันมีเยอะแยะในการให้ทานถ้าให้ทานอย่างหวังผลอย่างนี้เนี่ย จิตของผู้ให้ทานเนี่ยจะอยู่สภาวะธรรมนะไอ้ที่สภาวะเนี่ยที่เขียนไว้ให้มีอยู่หกเจ็ดชั้นเนี่ย คือมันเป็นชั้นของของสภาวะธรรมในจิตใจของเรา ถ้าทานด้วยการหวังผล คือหวังผลนี่คือเราอยากได้ อยากได้จึงให้ เนี่ย อันนี้คือจิตจะอยู่ชั้นจาตุมหาราชิกา จาตุมหาราชิกาเนี่ยก็มี ก็มีเอ่อมหาราชทั้งสี่นะที่เป็นเอามาเป็นเป็นบุคลาธิฐานหน่อยนะซึ่งจะ หลวงพ่อจะเล่า บุคลาธิฐานตรงตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ ท่านสมมุติขึ้นมานะว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้นะแต่ว่าในจิตของเราเนี่ยมันจะมีอาการของมันในลักษณะอย่างนี้แหละแต่ว่ามันมาสามารถไม่สามารถจะอธิบายได้แต่ว่ามันเป็นสภาวะธรรมของจิต จึงได้มีผู้ที่ได้มาทำเป็นให้มันเป็นไอ้ อะไรว่าบุคลาธิฐานอ่ะบุคเป็นตัวละครอ่ะเป็นตัวละครอ่ะ ถ้าหากว่าเราทานโดยหวังผลเช่นเราทานเพื่ออยากจะได้ลูกก็ดีหรืออยากจะอุทิศให้ คนโน้นที่เสียชีวิตแล้วอะไรก็ดีนะ อันนี้เนี่ย ถ้าหากเราทานเพื่อหวังผลเนี่ย จิตของเราเนี่ยอยู่ในชั้นจาตุมหาชิกาคืออยู่ในชั้นต้นของเทวดานะซึ่งชั้นจาตุมเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ในระดับบาลีเนี่ยนะชั้นจาตุมเนี่ยจะรวมเอา สุรอสุรกายเข้าไปด้วยนะ คือผู้ที่มีร่างกาย ที่ไม่ดีนะแต่ว่ามีจิตใจที่ดีคือมีจิตใจที่จะให้ทาน แต่เรา เอ่ออยากได้ หรือว่าให้ทานอย่าง เรียกว่าอย่างเสียไม่ได้เช่นเขาแจกซองผ้าป่ามาอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้หวังผลเพื่อไม่ได้หวังผลเพื่อที่อยากได้ไอ้สิ่งนั้นสิ่งนี้จากการทานแต่ว่าอยากได้มิตรภาพอยากได้หน้าหรือว่าอยากได้ชื่อเสียงพวก เตรียมพวกที่นักการเมืองอยากได้ได้หาเสียงอะไรอย่างนี้ก็จะไปหาลักษณะคืออยากคืออยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแหละ เอ่ออย่าง เอ่อซองผ้าป่าอย่างนี้ก็อยากจะได้มิตรภาพอยากจะได้ความเกรงจงเกรงใจอะไรประมาณอย่างนี้นะถ้าหากว่าเกิดลักษณะขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยอยู่ในจิตของเราอยู่ในชั้นจาตุมหาชิกานะ ซึ่งเอ่อก็จะได้ บุญนะได้บุญแต่ว่าจะไม่สมบูรณ์ก็คือร่างกายคือผลออกมาเนี่ยผลข้างนอกจะดูไม่ดีเช่นอ่าเป็นยักษ์มั่งเป็นอะไรบ้างนะเป็นอสุรกายเป็นอะไรบ้างอะไรที่อยู่อยู่ในชั้นนี้นะ อ่าต่อไปก็คือไม่หวังผลนะ แต่เราคิดว่ามันดี นะคิดว่ามันดี คิดว่านี่เป็นไอ้ไอ้ทานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะการให้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราทำอันเนี้ยเราคิดเราเองนะอันนี้อยู่ปรับขึ้นมาเป็นชั้นดาวดึงส์ ดาวดึงส์เนี่ยมีท้าวสักกะ ท้าวสักกะที่เราเคยได้ยินเนี่ยเป็นท้าวสักกะอ่าผู้ที่บรรลุโสดาบันน่ะนั่นแหละ คือตั้งแต่ผู้ที่ทานด้วยความไม่หวังผลเนี่ย จะ มีสิทธิ์เป็น โสดาบันนะถึงจะถึงจะได้ผลเป็นโสดาบันนะผู้ที่ให้ทานยังหวังผลอยู่นี่ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้มีสิทธิ์เป็นโสดาบันนะ ผู้ที่เป็นจะได้สิทธิ์เป็นโสดาบันคือทานโดยไม่หวังผล อันนี้นี้คิดเอาเองนะคิดเอาเองด้วยตัวของเราเองด้วยจิตของเราเองคิดว่ามันดีนะจิตนี้เราอยู่ในภูมิของชั้นดาวดึงส์นี่ความหมายเป็นอย่างนี้นะ ต่อไปก็คือ เอ่อ เราไม่หวังผลหรอกแต่ว่าไม่รู้เรื่องอะคือคือไม่ได้หวังผลแต่ว่าทำตามประเพณีพ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยพาทำมา ก็เลย ก็เลยไปทำอันนี้เนี่ย การให้ทานเนี่ย ให้ทานโดยโดยพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายพาทำแล้วไปทำแล้วทำเป็นประจำเช่นใส่บาตรตอนเช้าพ่อแม่เข็นพ่อแม่พาทำแต่เด็กก็ได้ทำต่อมาเนี่ยอันนี้จิตใจยกขึ้นมากกว่า มากกว่าไอ้ที่เราคิดเองนะ อยู่ในชั้นยามมา จิตใจสูงสูงกว่าเดิม สูงกว่าที่เราคิดเองเพราะฉะนั้นเราที่เราคิดเองว่าเราถูกที่สุดเนี่ยมันมันไม่ใช่มันต้องเห็น เอ่อคือจิตที่มันจะสูงขึ้นเนี่ยเกิดจากเอ่อ คนอื่นซึ่งอันนี้พ่อแม่ทำเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามแต่ว่ายังอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในผู้ที่ยังทุศีลอยู่เอ่อคืออาจจะมีศีลบ้างไม่มีศีลบ้างแต่ว่าอยู่ในเป็นเพศฆราวาสอ่ะอยู่ในอยู่ตั้งทำมาหากินอะไรอยู่อย่างเงี้ยแหละอ่า อันนี้ยังยังถือว่าทำตามประเพณีอันนี้ยังจิตใจชั้นของจิตใจยังอยู่ชั้นยามา นะซึ่งเป็นผู้เอ่อทำตามทำตามผู้ใหญ่นะซึ่งยังมีผู้ที่ยังไม่ไม่บวชนะไม่มีศีลว่างั้นเลยนะผู้ที่ไม่มีข้อวัดปฏิบัติที่ดีงามอ่ะประมาณอย่างนั้นนะ อันต่อไปก็คือ ผู้ที่ทาน แล้วไม่หวังผลนะ ไม่หวังผลแต่ว่าเป็นผู้ที่ที่บวช คือเอ่อผู้ที่บวชหรือว่าเราเห็นพระเนี่ยเอ่อเห็นพระที่ ท่านไม่ได้ทำมาทำกับข้าวกับปลาทำอะไรเนี่ยเราเห็นโอ้จะเรียกว่าจะเรียกว่า เอ่อดีงามนะ เออเออเนี่ยน่าน่าให้ทานนะเพราะท่านไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้ทำอาหารเราควรให้อาหารดีกว่าอะไรเงี้ยนะหรือว่าโอ้เดี๋ยวท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะนะ จิตของท่านนะที่ที่ให้แบบว่าท่านทานโดยไม่หวังผลอะไรละแต่ว่าเออเห็นว่าเนี่ยผู้นี้ผู้ถือศีลเนี่ย ดีนะเนี่ยเออเราเห็นด้วยด้วยผู้ถือศีล ผู้ถือเขาเป็นผู้ถือศีลแล้วก็ ทานให้กับผู้ถือศีลเนี่ยแหละเขาก็แนะนำว่าการจะได้บุญได้ทานอะไรก็ว่าไปแหละมาบวชเป่าสักเคสักอะไรหรือว่าให้พงให้พร ต่างๆนะที่จะที่จะให้จิตของเราเนี่ยนะจิตของเราเนี่ยเมื่อโดยเราไม่หวังผลแต่ว่าเห็นว่าเห็นว่าผู้มีผู้เอ่อที่เราให้ทานเนี่ยเป็นผู้ที่มีศีลยาแต่ละวัดอาจจะไม่ใช่ถึงขั้นเป็นผู้มีศีลที่มาเป็นบวชเป็นนักบวชอาจจะเป็นพวกพราหมณ์ตามเอ่อ ที่พวกเรานับถือเป็นพราหมณ์หรือผู้ที่มีศีลหรือว่าเป็นหมอธรรมหมอผีอะไรต่างๆนะที่ ท <laughs> ที่มันที่เขามีมีมีศีลยาจารวัตรที่เป็นเป็นพระนะประมาณประมาณอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ขึ้นจาก ขึ้นจากเดิมขึ้นจากไอ้พ่อแม่ปู่ย่าตายายทำมาขึ้นมาเป็นผู้มีศีลให้นี่ก็ถือว่าทำนี้เป็นเป็นระดับของชั้นดุสิต ดุสิตนี่ก็เป็นสวรรค์อีกชั้นหนึ่งนะเป็นเป็นสวรรค์ใครอยากจะรู้ก็ไปตามดูเพราะว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่ทันจะไล่ตามเอ่อสเต็ปนี้ให้ฟังเพื่อจะให้เราเราเห็นเอ่อว่าภูมิจิตภูมิธรรมของเราเนี่ย เป็นอย่างไรสำหรับผู้ที่ให้ทานนะ อันนี้ผู้ที่ให้ทานโดยการแนะนำของฤาษีนะฤาษีหรือว่าครูบาอาจารย์นะอาจจะเป็นพระก็แล้วแต่นะไม่ใช่แค่ว่าหลวงพ่อฤาษีนี่ก็ก็ใส่อาจารย์เข้าไปมันจะเนื้อหาจะเยอะเกินไปก็เลยแปลว่าในบาลีเนี่ยเขาจะบอกว่าผู้เป็นฤาษีไอ้ ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะอะไรนั่นแหละ อันนี้ก็ความหมายคือเราฟังจากครูบาอาจารย์ที่เราแนะนำอย่างเช่นหลวงพ่อเนี่ยคนมีลูกศิษย์มานับถือลูกศิษย์เอาไปทานตามที่หลวงพ่อว่าเอาไว้หลวงพ่อบอกว่าเอาไปทาน เอานี่นะไปตักบาตรไปใส่บาตรทุกวันนะแล้วคุณจะมี ได้บุญกุศล อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยที่หลวงพ่อแนะนำไปในคนที่ฟังหลวงพ่อแล้วก็เลยได้เชื่อหลวงพ่อเอาไปไปทาน นี่คือคุณมีจิตอยู่ในชั้นนิมมานรดีเนี่ยอันนี้คือความหมายความหมายของว่าเราไม่หวังผลน่ะ ไม่หวังผลแต่ทานด้วยคำแนะนำ ของอาจารย์หรือว่าทานให้อาจารย์นั่นแหละทานทานให้อาจารย์ ซึ่งเป็นผู้ที่เราเคารพนับถืออันเนี้ยเอาเราเคารพนับถือแล้วจิตใจของเราก็จะสูงขึ้นไปอีกเพราะว่าเรามี ความมั่นใจมีความมุ่งมั่นซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่มาวัด ภูมิของผู้ให้ทานคือเขาเรียกว่าภูมิ ภูมิจิตภูมิธรรมของผู้ให้ทานเนี่ยผู้ให้ทานมีเจตนาเจตนาอย่างนี้จริยธรรมหรือว่าเจตนาของเราเนี่ย ทานอย่างนี้นะ ต่อไปก็คือทานแบบ เอ่อให้มันมันทานไปแบบโดยให้มันปลื้มปลื้มจิตปลื้มใจคือเราทานมาเรารู้สึกว่าดีอะทานเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนอันแรกเราคิดว่าดีนะอันนั้นคือคิดเอาว่าดีนะแต่อันนี้ทานแล้วมันรู้สึกปลื้มใจอะ รู้สึกดีใจทานแล้วมันรู้สึกดีคือคนที่ต้องมี เขาเรียกว่า มีจิตเอ่อในระดับที่ชั้นสูงอะ <laughs> ชั้นสูงแล้วทานด้วยความปลื้มจิตปลื้มใจ ทานแล้วมีความสุขเนี่ย ผู้ที่ทานแล้วมีความสุขปลื้มจิตโดยที่ไม่ไปคาดหวังผลอะไรหรอกแต่ว่าทานแล้วมันมันมันจิตใจมันดีขึ้นอ่ะเออในความหมายอันนี้ก็เป็นอยู่ในชั้นปารณิมิตวสาวัตตีนะก็คือเป็นสูงสุดของเทวดาเลยนะสูงสุดของชั้นเทวดาเลยในการในการที่เราจะทำเอ่อในการที่เราภูมิจิตของเราใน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 การทาน คือในการทานแต่ละครั้งเนี่ย ภูมิจิตของคุณจะอยู่ใน อยู่ในเนี่ยห้าหกชั้นเจ็ดชั้นกี่ชั้นเนี่ยหกเจ็ดชั้นเนี่ยนะซึ่งอันนี้อยู่ในบาลีมีนะมันเป็นเรื่องของที่พระสารีบุตร พระพุทธเจ้าพูดให้พระสารีบุตรฟังไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยนะ แต่ว่าหลวงพ่อเอามาแปลงให้มันเป็น ภาษาที่จะเข้าใจได้ง่ายคือให้มันเชื่อมกัน ถ้าหากว่าเราฟังแต่ แบบบาลีหรือว่าแบบที่หลวงพ่อบอกว่าโอ้มันต้องมาปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ให้เรารู้สึกทางกายอย่างนี้ เอ่อมันก็จะแห้งเกินไปนะมันจะแห้งมันจะ เราก็จะมันมันไม่ชุ่มชื่นเหมือนกับผู้ที่ทำบารมี นะ เพราะนั้นคนที่จะทำหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำหรือว่าทำมาแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเราทำเอ่อปฏิบัติธรรมมาสักระยะหนึ่งเนี่ยบางคนอาจจะปฏิบัติธรรมด้วยสายวิปัสสนามาเนี่ยคราวนี้มันจะไปถึงขั้นหนึ่งคือมันจะเหือดแห้งในจิตใจจิตใจมันเกิดเหือดแห้งถ้าหากว่าเราไม่มี การทำบารมีเช่นบารมีสิบเนี่ยจะเริ่มที่ทานบารมีนี่แหละ มันทำง่ายที่สุดแล้วก็จะวัดภูมิธรรมของเราได้ได้ง่ายอันนี้คือความหมายนะ ว่าถ้าหากว่าคุณทำโดยไม่ไม่หวังผลเนี่ยแล้ว มีความปลื้มใจปิติใจเนี่ยแปลว่าธรรมนี้มันอยู่ในชั้นปรนิมมิตวสาวัตตีเนี่ยความหมายอย่างนี้อ่ะ อีกอันหนึ่งก็คือชั้นสูงของการทานเลยเรียกว่าทานแบบจาคะ ทานโดยไม่หวังที่จะเอาคืนอ่าอันนี้ก็ยังเป็นสำนวนอยู่เอาตัวอย่างคือเหมือนกับบ้วนน้ำลายอ่ะ พระพุทธเจ้าบอกบ้วนน้ำลายด้วยนะมีมีในบาลีนะไอ้เรื่องเนี้ยบอกก็มี เอ่อเจตนาเหมือนบ้วนน้ำลายคือบ้วนทิ้งไปโดยที่ไม่ได้คิดจะเอาคืนเพราะว่า รังเกียจที่จะเอาคืนมาด้วยซ้ำไปอันนี้คือทานทิ้งไปอย่างนั้นอ่ะ ไม่คิดว่าที่จะให้ไป ทานนี้จะไปเป็นผลดีอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เหมือนกับทานแบบบ้วนทิ้งอ่ะก็เรียกว่าจาคะนะ ภาษาบาลีเรียกจาคะ ไม่ไม่ไม่เรียกทานอันนี้จาคะคือตัดทิ้งพวกเราเนี่ยเอาจาคะเอามาใช้ในรูปแบบการทานปกตินะก็เลยทำให้เป็นสำนวน ภาษาบาลีก็เลยมันดูอ่อนลงไปแต่ว่าจริงๆคำว่าจาคะเนี่ยคือแปลว่าทิ้งลงไปเลยทิ้งเลย เปรียบเหมือนกับการบ้วน ถมน้ำลายการถมน้ำลายประมาณอย่างนี้นะอันนี้คือ ตัวเจตนาของผู้ให้ทานนะมีระดับขั้นอย่างนี้นะซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดอยู่ในอยู่ในพระสูตรนะถ้าท่านใดสนใจก็ไปศึกษาในพระสูตรได้เป็นพระสูตรที่ พระสารีบุตรทูลถามพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการให้ทานนะซึ่งอยู่ในนี้ก็จะเป็นเรื่องนี้แหละมันเป็นสูตรยาวมากมันเป็นสูตรใหญ่มากเพราะฉะนั้นเรื่องทานนี่ก็จะออกมาจากพระสูตรนี้เป็นเป็นส่วนใหญ่ใครจะสามารถจะไปหาดูได้แต่ว่าหลวงพ่อเนี่ยจะเอามาคือเอามาแปลงหรือว่าเอามา เอ่อ เอามาปรุงใหม่มาปรุงแต่งใหม่ที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังเป็นการปรุงแต่งใหม่เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจเท่านั้นเองเกิดความเข้าใจเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ไปปฏิบัติธรรมอันนี้มันจะช่วยให้เราชุ่มชื่น ในการปฏิบัติธรรมมากขึ้น